สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Crochet Aholic นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าคลุมเตียงโครเชต์ลายที่ สามสิบเก้า ของช่อง Crochet Aholic ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จาก Crochet Aholic ค่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ห้านะคะ ของผ้าคลุมเตียงโครเชต์ลายที่ สามสิบเก้า นะคะ คลิปที่ห้า ซึ่งคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการต่อดอกนะคะ ก็คือดอกใหญ่ มันก็จะมีสองดอกนะคะ ดอกใหญ่แล้วก็ดอกเล็กนะ อ่า แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะ โดยแถวที่ใช้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแถวสุดท้ายหรือว่าเป็นแถวที่สิบนะคะ ของดอก อ่า แล้วก็ทบทวนนิดหน่อยนะคะ โดยเข็มโครเชต์ที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นเข็มโครเชต์เบอร์หกนะคะ เอ่อ เมื่อถักแล้วเนี่ยจะมีความอ้วนหรือว่าความ เอ่อ ความถี่เนี่ย เอ่อ ความถี่หรือว่าความห่างเนี่ยนะคะ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตร อ่า นะคะ ใช้ของ Tulip Japan นะคะ ส่วนไหมที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นไหมเบอร์สิบหกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแถวที่สิบนะคะ อันนี้ถักติ่งแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่า อันนี้ก็เริ่มมาสี่นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ อ่า ควักธรรมดา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ควักธรรมดาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ด แปด แล้วก็ควักธรรมดานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ควักธรรมดาค่ะ โซ่ห้า สาม สี่ ห้า แล้วก็ควักธรรมดาตรงห่วงเดิมนะคะ แล้วก็โซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ควักธรรมดานะคะ แล้วก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ควักธรรมดานะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สาม โซ่สาม นะคะ อ่ะ ตรงบริเวณที่ต่อนี้นะคะ ตรงนี้เป็นติ่ง อันนี้ก็เป็นติ่งนะคะ ถักก็คือให้มันมาอยู่ด้านเดียวกันนะคะ ตรงนี้ก็ต่อดอก เอาตรงนี้นะคะ เป็นติ่ง เราก็นับมานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ อ่ะ พอถึงตรงอันที่สี่นี่นะคะ อ่ะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยนะคะ หรือว่าตรงกลางเนี้ย เราก็ลอดห่วง อ่าแล้วก็ลอดห่วง แล้วแล้วก็โซ่ สี่ สามสี่กลับมาที่เดิมนะคะแล้วก็ควักธรรมดา ห่วงถัดไป ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็นับมานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลอดห่วง ก็โซ่สี่ อ่าแล้วก็ มาดอกของอันนี้ของเรานะคะ อ่าโซ่โซ่สี่ปุ๊บนะ แล้วก็ ควักธรรมดา ก็เริ่มที่จะเห็น เป็นการต่อดอกแล้ว โซ่สาม แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลอดห่วงก็โซ่สี่ แล้วก็ควักธรรมดา ต่อไปก็ อันนี้เป็นอันที่สามแล้วนะคะ อันที่สามแล้ว ต่อไปก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ลอดห่วง โซ่สี่ แล้วก็ควักธรรมดานะคะอ่ะก็เป็นอันเสร็จ นี้นะคะ ต่อดอก แล้วก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าเรียบร้อย แล้วก็ควักธรรมดาแล้วก็โซ่เจ็ด แล้วก็ควักธรรมดา โซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ควักธรรมดา นะคะอ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแนวการต่อดอกสองดอก จะเห็นว่ามันมีทั้งหมดแปดมุมนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ห้านะคะซึ่งแสดง การต่อดอกนะคะของดอกใหญ่นะคะอ่ะก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ